สวัสดีค่ะนักเรียนป .สี่ ทุกคนค่ะ อ่าเรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อนะคะ อ่าดูนะคะวันนี้เราเรียนในเรื่องของ คำพ้องความหมายหรือคำที่มีหลายความหมายนั่นเองค่ะ ของน้องนะคะในหลักภาษาจะอยู่หน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่งนะลูก นะคะ คำพ้องความหมาย หรือคำหลายความหมายที่เราเรียนวันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของคำพ้องนะคะอ่าเรามาทบทวนนิดหนึ่งนะคะ กับการเรียนคาบที่ผ่านมานะคะเราเรียนในเรื่องของคำพ้องก็คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะที่เรียนมาแล้ว นะคะ ทีนี้มาดูคำพ้องรูปทบทวนนะคะทบทวนนิดหนึ่ง คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกันด้วยนะคะ แต่เราต้องรู้จักสังเกตสังเกตจากไหนสังเกตจากข้อความนะคะข้อความอื่นๆในประโยคประกอบกัน จึงจะรู้ได้ว่าเราอ่านอย่างไรนะคะต้องสังเกตข้อความในประโยคด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นคำว่า หนูก็ยกตัวอย่างมานะคะ เพลารถหักตั้งแต่เพลาเย็นพวกเขาจึงช่วยกันเข็นมากว่าจะถึงก็เพลาเช้า สังเกตไหมคะคำว่าเพลา กับเพลา นะคะเขาบอกว่าให้สังเกตนะคะคำในประโยคหรือในข้อความหรือว่าคำที่อยู่หน้าหรืออยู่หลังเอาดูสิลูก คำว่าเพลา รถหักคำว่าเพลา อยู่หน้าคำว่ารถใช่ไหมลูกนะคะมีรถตามหลังมาด้วยเรารู้เลยว่าไม่ใช่เพลาแล้วไม่ใช่อ่านว่าเพลาแล้วนะคะอ่านว่าเพลารถ อุปกรณ์ของรถอยู่ในรถเนี่ยเพลาเนี่ย นะคะ คำว่าเพลามีคำว่าเย็นอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ กว่าจะถึงก็เพลาเช้า รถหักตั้งแต่เพลาเย็น สามารถ อ่านได้นะคะสามารถอ่านได้เพราะว่า สามารถอ่านถูกต้องได้เพราะเราสังเกตคำในประโยคนะคะหรือคำที่อยู่หลัง หรืออยู่หน้าคำพ้องนั่นเองนะคะ คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันให้จำไว้นะคะอ่านั่นคือทบทวนนะคะต่อไปที่เรียนมาแล้วก็คืออีกหนึ่ง นะคะ คำพ้องเสียงนั่นเองนะคะ ที่เราเรียนมาแล้ว เมื่อตะกี้คำพ้องรูปนะคะอีกหนึ่งชนิดคำพ้องเสียงนะคะ สังเกตยังไงคะคำพ้องเสียงก็คือเสียงที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน แล้วก็ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะเช่น คุณย่า นั่งถอนหญ้าอยู่หลังบ้านเสียงเหมือนกันไหมคะคุณย่ากับย่าแต่ อ่านต่างกันนะคะคุณย่าก็คือแม่ของคุณพ่อใช่ไหมคะย่าก็คือหญ้าเนี่ยที่ขึ้นเยอะแยะ หญ้าต้นหญ้านั่นแหละลูกนะคะ ความหมายก็ต่างกันนะคะ เห็นไหมคะเสียงออกเหมือนกันเลย อ่ะต่อมาตรงนี้ดีกว่านะคะประโยคนี้ดีกว่า พระภิกษุอุ้มบาตร เดินไปตามบาทวิถี เพื่อรับบิณฑบาต คำอะไรคะที่เหมือนกันเลยที่ครูอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยคำว่า บาทนะคะ เห็นไหมคะ เขียนไม่เหมือนกันเลยอุ้มบาตรอุ้มบาตรพระบิณฑบาตใช่ไหมลูกอุ้มบาตร บาทวิถีเดินไปตามบาทวิถีเดินไปตามทางทางบาท นะคะเพื่อรับบิณฑบาตอ่าฮะพระไปบิณฑบาตแต่อุ้มบาตรเห็นไหมคะรู้จักไหม ความหมายนะคะบาทเนี้ยสามสามชนิดเนี้ยสามคำเนี้ย ความหมายก็ต่างกัน เห็นไหมคะแต่ ครูอ่านออกเสียงเมื่อตะกี้ใช่ไหมลูกเสียงเหมือนกันเลยออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะพระภิกษุอุ้มบาตร เดินไปตามบาทวิถีเพื่อรับบิณฑบาตอ่านะคะนั้นเรียกว่าคำพ้องเสียงนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอเสียงเหมือนกัน นะคะแต่เขียนต่างกันเนี่ยเป็นคำพ้องเสียง นะคะเมื่อไหร่ที่เราเจอรูปเหมือนกัน นะคะแต่เสียงต่างกันนั้นเป็นการ พ้องรูป ที่เราเรียนมาแล้วนะคะอย่าสับสนนะลูกค่อยๆสังเกต คำพ้องรูปคำพ้องเสียงเรียนไปแล้วอ่ะทีนี้เรามาเรียนในเรื่องของ คำพ้องความหมายนะคะชนิดที่สาม คำพ้องมีสามชนิดใช่ไหมคะมีพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายหรือคำหลายความ อ่านี่ไอ้ที่เรียนวันนี้เนี่ยหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะตามไปเรื่อยๆคำพ้องความหมายหรือคำหลายความหมายเขาบอกแล้วว่าคำเนี้ย มีหลายความหมายเพราะฉะนั้น ความหมายอยู่ในตัวเลยค่ะคำที่มีความหมายเหมือนกันโดยมักใช้เป็นคำประพันธ์ นะคะ คำประพันธ์ก็คือแต่งบทร้อยกรองแต่งเรื่องที่เป็นร้อยกรองคำประพันธ์ทั้งหลายนะคะแต่งนิยายแต่งนวนิยายแต่งนิทานแต่งเรื่องที่เป็นบทร้อยกรองนั้นเขาเรียกว่าคำประพันธ์นะคะลูก นะคะทีนี้เรามาเรียนวันนี้คำพ้องความหมายก็คือหนึ่งคำมีหลายความหมาย นะคะ นำมาแต่งคำประพันธ์เพื่อให้เกิดความไพเราะ และมีเสียงของคำที่หลากหลาย อ่ามาดูตัวอย่างนะคะเช่น คำว่าดวงอาทิตย์อ่า ลูกๆสังเกตดูสิลูกคำว่าดวงอาทิตย์มีคำว่าอะไรบ้างที่แปลว่าดวงอาทิตย์หลายคำมากเลยค่ะ เช่น สุริยา สุริยะ ทินกรตะวัน เห็นไหมคะ ทั้งสี่คำนี้แปลว่าดวงอาทิตย์หมดเลยเห็นไหมคะหนึ่งคำมีหลายความหมาย สุริยาสุริยะทินกรตะวันแปลว่าดวงอาทิตย์ นะคะนี่คือคำพ้องความหมายอ้าวดูตัวอย่างที่สองนะคะเขาให้คำว่าป่า คำว่าป่าความหมายว่าป่า มีคำว่าพนา วนาอารันภัย สิ่งเหล่านี้นะคะคำเหล่านี้แปลว่าป่าหมดเลยทั้งสี่คำ นะคะต่อไปมาดูคำว่าน้ำ นะคะคำว่าน้ำมีอะไรบ้างลูกมีคำว่านาที ชลาสินคงคา วารี เห็นไหมคะนั่นคือ คำว่า น้ำนะคะมีหลายความหมายเห็นไหมคะแต่ละคำมีหลายความหมายเลยมีสี่คำหรือเราจะหามาเพิ่มเติมอีกนอกจากตัวอย่างนี้ก็ยังมีอีกนะคะเยอะแยะเลย นะคะ คำหลายความหมายเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคำพ้องความหมายเป็นคำที่มีหลายความหมาย นะคะเอาเรามาดูอย่างนะคะตัวอย่างหน้าหนึ่งร้อยสองนะคะ น้องๆป สี่ หน้าหนึ่งร้อยสองนะลูก ดูตัวอย่างตรงนี้ตัวอย่างการใช้คำนะคะ อ่านี้ในอยู่ในเพลงพระราชนิพนธ์นะคะในพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชนะลูก พระปรมินทร์นะคะ ดูนะคะแดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล เราก็ใช้คำเลยลูกนะคะคำหลายความหมายมาใช้คำได้แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรทินกรแปลว่าอะไรเมื่อตะกี้เจอแล้วทินกรก็คือพระอาทิตย์แดดร้อนร้อนแดดเริ่ม อ่อนแล้วนะคะพระทินกรเริ่มลาโลกไปไกลพระทินกร ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เริ่มตกแล้ว นะคะ ลูกก็แต่งเรื่องนะคะนำมาเป็นอ่านี้เพลงพระราชนิพนธ์นะคะ อ่าก็จะมีลักษณะนี้ การใช้นะคะการใช้คำการใช้ นี้เป็นการพ้องความหมายนะคะเวลานำมาใช้ในข้อความไม่ว่าจะใช้ในบทเพลงในการแต่งเรื่องในการเขียนเรื่องทั่วไปก็แล้วแต่นะคะ นี่คือตัวอย่างดูตัวอย่างที่สองนะคะ พระอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที เห็นไหมคะ สิบแปดจุดศูนย์เก้า แล้วก็นจุดเราเรียนเครื่องหมายอักษรย่อมาแล้วนะคะเครื่องหมายวรรคตอนอักษรย่อก็เรียนมาแล้วนะคะ สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีถ้าบ้านเราก็ บ้านเราก็ กี่โมงลูกหกโมงเก้านาทีใช่ไหมคะหกโมงเย็นแล้ว เห็นไหมคะเขานำมาเขียนอันนี้เป็นการอ่านเขียนทั่วไปใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่านเขียนทั่วไป เห็นไหมคะเขาจะใช้ลักษณะแบบนี้เอามาดูต่อนะคะ มาดูต่อเป็นอ่าก็แต่งเป็นบทร้อยกรองกันบ้าง ดูสิลูก ให้เห็นอกตกยากเมื่อจากย้อน ไปดงดอนแดนป่าพระนาวัน อ่าสังเกตเห็นตรงไหนคะ คำว่าป่ากับพระนาวัน ป่าพระนาวัน หมายถึงพระนาวันก็หมายถึงป่าแต่ก็ใส่ป่าแล้วใส่พระนาวันไปด้วยเห็นไหมคะพอประพันธ์เป็นบทร้อยกรองแล้วก็จะได้ ความไพเราะ นะคะได้ความไพเราะยิ่งขึ้น นะคะเขาจะนำมาแต่งเป็นบทร้อยกรองนี่ของสุนทรภู่นะลูก นิราศเมืองแกรงของสุนทรภู่เห็นไหมคะหยิบมาเป็นตัวอย่าง นะคะให้น้องๆได้ดู นะคะได้ศึกษา อ่ะต่อไปนะคะนักท่องเที่ยวเดินทางไปพักแรมในป่า ทั่วไปเลยค่ะเห็นไหมคะใช้เป็นงานเขียนทั่วไปเลยค่ะ ใช้งานเขียนทั่วไปใช้ในบทเพลงใช้ใน บทร้อยกรองนะคะเราจะเจอแบบนี้ นะคะ ลักษณะแบบนี้ที่ใช้ นะคะการใช้งาน อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่เรียนแล้ว เรามาดูตัวอย่างกันบ้างตัวอย่างอื่นๆนะคะ คำพ้องความหมายก็คือคำที่มี หนึ่งคำมีหลายความหมายมากเลยทีนี้ลองดูซิคำว่าเทวดา เทวดามีคำว่าอะไรคะมีคำว่าเทพอมรเทวัน นะคะนี่หมายถึงเทวดาเลยค่ะ อ่าต่อไปคำว่าคำพูด มีคำว่าอะไรได้บ้างลูก วาจาวจีอัจจนะ เห็นไหมคะมีหลายความหมาย แล้วแต่เราจะหาคำอะไรมานะคะ ดูคำว่างูบ้าง ภุชงค์ แปลว่างูนะคะ อสรพิษ นาคราช แปลว่างูหมดเลย นะคะ คำพ้องความหมาย คำมีหลายความหมายนะคะต่อไปมีคำว่า นำคำว่าคนมาอะไรแปลว่าคนได้บ้าง บุรุษ มนุษย์ ชนชนก็แปลว่าคนนะคะประชาชนไม่นะเขาบอกว่าประชาชนนะคำว่าชนก็หมายถึงคนเหมือนกันนะลูก เอาต่อไปคำว่าอะไรคะคำว่าผู้หญิง ที่นำมาก็คือวนิดาใครชื่อวนิดาบ้าง กัญญาสตรีอะไรได้บ้างอีกลูก นารี สมมตินะคะ เยอะแยะอีกถ้าเราจะหาเพิ่มอีกก็ยังมีอีกนะคะนี่คือแค่ยกตัวอย่างมาให้น้องรู้ว่า มีหลายความหมายนะคะหนึ่งคำ ต่อไปคำว่า นกบ้าง นกมีคำว่าอะไรลูก วิหก ปักษีสกุณีอ่าปักษาสกุณาอ่าสมมติว่าเราหาเพิ่มไปอีกเห็นไหมคะมีหลายความหมายสามารถหาได้ อ่ะดูตัวอย่างต่อไปสิมีอะไรอีกมีคำว่าช้าง กุญชร คดคชสารเนี่ยเวลาเราเขาแต่งเรื่องคชสารก็แปลว่าช้างนะคะคด หัสดี เห็นไหมคะนี่แปลว่าช้างหมดเลย อ่ะดูคำว่าลม ลมมี วายโย มารุตพระพาย ถ้าเราหาอีกก็เจออีกนะคะ เห็นไหมคะเราจะได้เห็นตัวอย่าง นะคะนี่คือคำคำหนึ่งคำนะคะคำหนึ่งคำเป็นคำพ้องความหมายแต่หนึ่งคำก็ มีหลายความหมายอยู่ในคำเดียวกันนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างไป เรามาสรุปนิดหนึ่งนะคะ เราเรียนในเรื่องของคำพ้องมาแล้วนะคะคำพ้องก็คือหมายหมายถึงคำที่มี ลักษณะเหมือนกันหรือซ้ำกัน ลักษณะเหมือนกันหรือซ้ำกันนะลูก แบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะก็คือคำพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมาย นะคะ ทีนี้สังเกตง่ายๆที่ครูนำมาสั้นๆนะคะเพื่อน้องไม่สับสน นะคะ สามารถ สามารถจำตรงนี้ได้เลยว่า คำพ้องรูปก็คือคำที่เป็นไงลูก เขียนเหมือนกัน คำพ้องเสียง เสียงเหมือนกันคำพ้องความหมายความหมายเหมือนกัน นะคะคำพ้องรูป คำพ้องรูปนะคะรูปเหมือนนะคะคำพ้องเสียงเสียงเหมือนคำพ้องความหมายความหมายเหมือน ท่องไปเลย คำว่ารูปเหมือนก็คือเราเขียนนะคะเขียนเหมือนกัน นะคะที่เรียนมาแล้วที่น้องเรียนมาแล้วทั้งหมดไม่ยากนะลูก นะคะไม่ยากนะค่อยๆรู้ รู้จักสังเกตนะคะแล้วก็ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เก่งขึ้น นะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งในหนังสือได้เลย มาดูงานนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งเรื่องอะไรเอ่ยหน้าหนึ่งร้อยหนึ่ง เรื่องที่เรียนวันนี้เลยค่ะตรงเป๊ะเลยค่ะลูก หาคำหลายความหมายจากคำที่กำหนดให้อีกสองคำแล้วเลือกคำมาแต่งประโยค อ่าลองดูนะคะคำที่หนึ่งก็ให้คำว่าไฟมา เขาให้เขียนสองคำลูกอะไรบ้างที่แปลว่าไฟข้อหนึ่งครูทำให้นะคะ ข้อหนึ่งสมมติว่าน้องออกคำว่าเพลิง หรือว่าอะไรอีกลูกแปลว่าไฟได้อัคคีอ่าได้ แล้วก็ น้องก็เลือกมาหนึ่งคำแต่งประโยค นะคะ เหตุเกิดเพลิงไหม้ที่โกดังตอนกลางดึก นะคะ แล้วน้องก็ไปเขียนที่คำว่าเพลิงหนึ่งคำนั้นเลือกมาแต่งประโยคนะคะไอ้สองคำนั้นขอโทษลูกสองคำที่น้องนำมานะเลือกมาแต่งประโยคคำหนึ่ง นะคะแต่เขียนสองคำนะเขียนสองคำทุกข้อเลยคำว่าน้ำคำว่าท้องฟ้าคำว่าแผ่นดินคำว่าเมืองหามาเขียนสองคำสองคำนะคะนี่ที่เรียนวันนี้เลยนะลูก นะคะอ่าแล้วก็ นำมาแต่งประโยค หนึ่งคำที่เขียนสองคำนั้นนะนำมาแต่งประโยคหนึ่งคำนะคะขอให้ทุกคนนะคะตั้งใจทำงานส่งด้วยนะคะลูก สู้ๆนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดูเคชั่นจำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ